สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช้บวกแชร์ สร้างรายได้เดี๋ยวมันไม่สะดุ้งค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช้บวกแชร์เท่ากับรวย ได้ยินไม่ผิดค่ะใช้บวกแชร์เท่ากับรวยค่ะ จะไม่พูดคำว่ารอดค่ะ คำว่ารอดไว้พูดเมื่อโปรเจกต์เนี้ยมันรันไปสักปีสองปีมันคือรอดค่ะแต่โปรเจกต์นี้มันเพิ่งเริ่มคนทำมันคือรวยค่ะ ชัดเจนนะคะสิ่งที่ทุกคนต้องทำนะคะคือหนึ่ง คุณซื้อธุรกิจของตัวคุณเองค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นขั้นตอนเดียวค่ะที่คุณต้องทำมันด้วยตัวคุณเองค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพื่อได้สินค้าหนึ่งชิ้นและเพื่อได้รหัสทองคำสี่ตัวค่ะรหัสที่มันการันตีค่ะว่าคุณเป็นสมาชิกของ Trinity ค่ะรหัสที่คุณเอามาซื้อสินค้าราคาทุนตั้งแต่ชิ้นแรกได้ทุกอย่างตลอดชีวิตค่ะ รหัสที่คุณเอามาซื้อสินค้าราคาทุนตั้งแต่ชิ้นแรกได้ตลอดชีวิตค่ะนี่คือการเริ่มต้นธุรกิจของคุณค่ะ คุณได้รหัสได้ร้านค้าทางออนไลน์แบบนี้ค่ะคุณได้สินค้าค่ะที่ไม่ต้องไปสต็อกค่ะเพราะสต็อกมันเป็นหน้าที่ของบริษัทค่ะ คุณแค่มีรหัสแล้วมาซื้อทีละชิ้นทีละชิ้นเก็บแต่กำไรเข้าตัวเองไม่ต้องนั่งแพ็คส่งไม่ต้องออกไปเดินขายไม่ต้องออกไปชวนคนไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ สะใจจริงๆค่ะธุรกิจตอนนี้มันง่ายมากๆค่ะ เมื่อคุณได้ธุรกิจของตัวคุณเองแล้วคุณผ่านเงื่อนไขแรกเรียบร้อยค่ะนั่นก็คือการใช้ค่ะเมื่อคุณใช้สินค้าถ้าเป็นแต่ก่อนคุณมีธุรกิจแบบนี้คุณต้องออกไปแนะนำธุรกิจของตัวคุณเองค่ะคุณต้องออกไปชวนคนเองค่ะคุณต้องเดินออกไปแนะนำค่ะแล้วคุณก็จะได้คำปฏิเสธกลับมาเดิมๆค่ะ ทำได้แล้วเหรอของดีจริงเปล่าได้เงินชัวร์หรือเปล่าบริษัทถูกกฎหมายไหมจ่ายได้จริงหรือเปล่าคุณเดินทางไปนอกจากได้คำปฏิเสธคุณยังเสียค่ารถเสียค่าเดินทางปัจจุบันคุณต้องเสี่ยงกับเชื้อโรคด้วยค่ะ มีอะไรตรงไหนที่มันคุ้มคะ มีอะไรตรงไหนที่มันคุ้มค่ากับเงินที่มันจะได้มาคะ แต่ณปัจจุบันนี้ค่ะเมื่อคุณซื้อของไปใช้เสร็จปุ๊บ คุณไม่ต้องเดินทางไม่ต้องชวนไม่ต้องขายสินค้าค่ะคุณแค่แชร์ค่ะ เพราะคนที่ชวนคือคนที่อยู่หน้าจอตรงนี้ที่ชื่อจิ๊บพัชรกันค่ะผู้เป็นมนุษย์เงินล้านของบริษัท Trinity เขาจะมาชวนให้คุณเองค่ะ มีอะไรที่มันไม่ชัดเจนอีกไหมคะ เมื่อชวนแบ่งปัน คุณไม่ต้องไปตื้อค่ะ แกฟังไลฟ์สดนะ แกดูคนนี้นะ แกไอ้นู่นไม่ต้องไปตื้อค่ะ ถ้าคนที่มันเห็นโอกาส มันจะหยุดและฟังเองค่ะ ถ้าวันนี้ทนกับความลำบากได้ เขาจะยังไปดู ซี เอฟ เสื้อผ้า ไปดูซื้อของออนไลน์ ไปเล่นเกมมือถือ ไปดูข่าวโควิด ไปดูสิ่งที่มันเป็นเรื่องลบๆค่ะ แต่ถ้าชีวิตเขาไม่รอดแล้ว เขาเห็นคอนเทนต์วันนี้เขาก็หยุดที่จะดูแล้วค่ะ คุณแค่แชร์และแบ่งปันออกไปค่ะ เมื่อมีคนสนใจค่ะ อยากเข้ามาซื้อธุรกิจแบบนี้ร่วมไปกับคุณ คุณก็แค่ขอสำเนาบัตรประชาชนเขาค่ะ ขอสำเนาสมุดบัญชีเขาค่ะ เพื่อให้บริษัทโอนเงินเข้าไปที่บัญชีเขา แล้วก็ให้เขาโอนเงิน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เข้าบริษัทค่ะ จบค่ะ มันง่ายแค่นี้ค่ะทุกคน มันง่ายแค่นี้ค่ะ คุณไม่ต้องไปเสียเวลาอธิบายค่ะ ใครคนที่มันจะเปลี่ยนชีวิตกับเงินแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ มันคิดเยอะไม่ต้องอธิบายค่ะ เพราะชีวิตใครชีวิตมันค่ะ จิ๊บออกมาวันนี้ จิ๊บก็ทำเต็มที่เต็มความสามารถของตัวจิ๊บเองค่ะ ถ้าเขายังลังเลสงสัย จิ๊บช่วยอะไรไม่ได้จริงๆค่ะ โอเคไหมคะ มันเป็นการเริ่มธุรกิจที่ง่ายมากๆค่ะ จิ๊บอยากจะแชร์ในหนึ่งมุมสุดท้ายนะคะ หลายคนถามว่าจิ๊บ มันได้เงินเท่าไหร่ ถ้าพี่แชร์พี่แนะนำแบ่งปันพี่เปิดธุรกิจพี่เปิดได้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ พี่จะได้ผลกำไรเท่าไหร่ไอ้ธุรกิจของพี่เนี่ย กิจการของพี่เนี่ยพี่ได้ผลกำไรผลตอบแทนเท่าไหร่ อยากรู้ไหมอะ ถ้าทุกคนจิ๊บจะพูดในมุมของนักบัญชี เจ้าหน้าที่บริหารเงินลงทุน โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ หน้าที่เก่าของจิ๊บเลยค่ะ จิ๊บพูดในฐานะของเจ้าหน้าที่เงินลงทุน ว่าผลตอบแทนอันเนี้ยมันคุ้มค่าหรือเปล่า ให้ฟังอย่างนี้ค่ะ สมมุติวันเนี้ย คุณลงทุนกับจิ๊บ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วทั้งเดือน สามสิบ วัน คุณแชร์แบ่งปันไลฟ์สดออกไปค่ะ โดยที่คุณไม่ต้องชวนค่ะ เพื่อนคุณที่อยู่ในเฟซเห็นได้ยินคลิป ได้ฟังคลิปทุกวันทุกวันทุกวัน ทั้งเดือนมีหนึ่งคนค่ะ สนใจมาเปิดร้านกับคุณค่ะ คุณรับรายได้ทันที สามร้อย บาท บางคนบอกจิ๊บ สามร้อย บาทเองเหรอ น้อยจัง ทำไมได้แค่ สามร้อย บาทเองทั้งเดือน แต่จิ๊บอยากให้มองอย่างนี้นะคะว่า ลงทุน สามพัน สามสิบ วันได้เงินคืน สามร้อย บาท นั่นคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ไปหาเงินลงทุนถูกกฎหมายแบบนี้ได้ที่ไหนคะ ไปหาเงินลงทุนที่ถูกกฎหมายแบบนี้ได้ที่ไหนคะ บอกจิ๊บที ไปฝากเงินธนาคารเหรอคะ ดอกละ ศูนย์จุดห้า ต่อปีค่ะ ไปปล่อยกู้เหรอคะ ได้เงินคืนหรือเปล่าอะ คุณคิดว่ามันคุ้มค่าไหมอะคะแต่ถ้าคุณมาลงทุนที่นี่ทั้งเดือนมีหนึ่งคน คุณได้รับอัตราผลตอบแทนคืน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะคะ แต่มันเป็นไปไม่ได้ค่ะทุกคนแชร์ทุกวันแบ่งปันทุกวันจิ๊บแนะนำแบบนี้ทุกวัน คุณจะได้แค่คนเดียวเหรอคะสมมุติคุณได้สองคนคุณรับรายได้แปดร้อยห้าสิบบาททันทีค่ะ นั่นแสดงว่าเงินที่คุณลงทุนไว้ สามพัน มันเป็นผลตอบแทนกลับให้คุณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไปลงทุนที่ไหนได้คะ ลงทุน สามพัน รับผลตอบแทน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งเดือน ไปรับที่ไหนได้คะ นี่แค่สองคนเองนะคะ แต่ถ้ามันมากกว่านั้นนะคะ เป็นว่าหนึ่งอาทิตย์มีคนมาสองคนที่สนใจร่วมธุรกิจกับคุณนั่นแสดงว่าเงิน สามพัน กำลังสร้างผลตอบแทนให้คุณอาทิตย์ละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำที่ไหนได้คะที่มันง่ายขนาดเนี้ยไม่ต้องไปดูหุ้นไม่ต้องไปดูราคาทองคำไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรเลยเพราะคุณได้สินค้าไปใช้ตั้งแต่จุดแรกมันคุ้มทุนตั้งแต่ตอนสมัครแล้วค่ะ ที่เหลือมันคือกำไรตลอดชีวิต แล้วจิ๊บบอกก่อนนะคะถ้าคุณสมัครในนามทีม New Rich ที่จิ๊บเป็นคนดูแลอยู่ค่ะนอกจากคุณแนะนำเองแนะนำตรงจากทางเพื่อนคุณแล้วคนที่มาในเพจโค้ชจิ๊บทุกทุกวัน จิ๊บเอาสมาชิกใหม่พวกนี้ไปต่อช่วยพวกคุณทุกคนค่ะ จิ๊บเอาสมาชิกใหม่ในเพจพวกนี้ไปต่อช่วยพวกคุณทุกคนค่ะ นั่นแสดงว่าขณะที่คุณแชร์แบ่งปันเพจเติบโตมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายมีสมาชิกใหม่อยากเข้าร่วมโปรเจกต์กับจิ๊บ คุณได้รับโอกาสนี้สบายสบายค่ะ เป็นไงคะลงทุน สามพัน ธุรกิจที่มีหน้าร้านอยู่ออนไลน์ค่ะธุรกิจที่มีจิ๊บเป็นนักประชาสัมพันธ์ให้คุณทุกวันค่ะธุรกิจที่คุณไม่ต้องไปสต็อกสินค้าไม่ต้องมีโต๊ะไม่ต้องมีเก้าอี้ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยค่ะ ธุรกิจนี้มันเป็นยังไงอะคะ แล้วมันตอบแทนน้อยๆก็แค่หลักหมื่นนะคะ ไปลองคิดเอาเองนะคะว่ามันคุ้มค่าหรือยัง หลายคนบอกจิ๊บ สามพันพี่ต้องใช้พี่จำเป็นจิ๊บบอกได้คำเดียวค่ะจิ๊บไม่ได้ให้พี่เอาเงินส่วนที่มันเป็นส่วนที่ต้องจำเป็นของพี่มาใช้ค่ะจิ๊บให้พี่เอาเงินที่พี่ซื้อของที่มันไม่เคยเป็นรายได้กลับมา มาวางที่นี่ค่ะ พี่ซื้อยาสีฟัน ยี่ห้ออื่นสมมุตินะพี่ก็จ่ายทิ้งจ่ายขว้างไม่ได้ธุรกิจของตัวเองแต่ถ้าพี่ซื้อยาสีฟันยี่ห้อนี้พี่จะได้ธุรกิจที่เป็นของตัวเองค่ะ ถ้าพี่ทาครีมที่มันเป็นของแบรนด์อื่นพี่ก็จ่ายทิ้งจ่ายขว้างค่ะแต่ถ้าพี่ทาครีมแบรนด์นี้ พี่ก็ได้ธุรกิจของตัวเองค่ะ ถ้าพี่ใช้โฟมล้างหน้ายี่ห้ออื่น พี่ก็จ่ายทิ้งจ่ายขว้างจ่ายกำไรให้เขาค่ะ แต่ถ้าพี่ใช้โฟมล้างหน้ายี่ห้อเนี้ย พี่ก็ได้ธุรกิจของตัวเองค่ะ พี่แค่เปลี่ยนรายจ่ายค่ะ ที่มันจ่ายให้คนอื่นรวย มาเป็นการจ่ายเพื่อเป็นธุรกิจของตัวเอง แล้วให้ตัวเองรวยค่ะ มีตรงไหนไม่ชัดเจนไหมคะ มีตรงไหนไม่ชัดเจนไหมคะ จิ๊บไม่รู้นะคะ จิ๊บเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก่อนจบไลฟ์นะคะ จิ๊บอยากจะบอกอย่างชัดเจนตรงๆค่ะ จิ๊บไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายค่ะ ไม่เคยเป็นแม่ทีมใครค่ะ เป็นลูกน้องดูแลคนอื่นมาตลอดค่ะ เคยทำงานแต่ให้เจ้านายกินเงินเดือนประจำอย่างเดียวค่ะ เป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้ามือสอง ขายน้ำจิ้มขวดละห้าบาทสิบบาท ไม่เคยมีทีมงานค่ะ New Rich เป็นทีมงานทีมแรกที่จิ๊บดูแลค่ะ เป็นทีมงานครั้งแรกที่จิ๊บดูแลในฐานะแม่ทัพแม่ทีมค่ะ จิ๊บไม่รู้ค่ะ ว่าการดูแลทีมมันเป็นยังไง สิ่งเดียวที่จิ๊บเอามาดูแลทีมนั่นก็คือ โอกาสใดที่ฉันได้รับ จนมันเปลี่ยนชีวิตฉันในวันนี้ ฉันจะส่งต่อโอกาสนี้สู่ลูกทีมทุกคนค่ะ จิ๊บไม่ปล่อยมือใครไว้ข้างหลังแน่นอนค่ะ เพราะจิ๊บรู้ค่ะ ในวันที่เราจะจมน้ำ ในวันที่ชีวิตเรามันไม่เจอทางออกค่ะ มีมือมือหนึ่งมันยื่นมาช่วยเรา มันทำให้เรามีความสุขที่สุดค่ะ วันนี้จิ๊บมีแรงและมีกำลังค่ะ จิ๊บจะส่งมือนี้ลงไปสู่พวกเราทุกคนค่ะ ขอแค่คุณมั่นใจเชื่อใจค่ะ หน้าที่แรกการใช้ มันมีแค่คุณคนเดียวค่ะ ที่ต้องทำสิ่งนี้ด้วยตัวเองค่ะ แต่ที่เหลือนับต่อจากนี้ทั้งหมด จิ๊บและทีม New Rich จะดูแลคุณค่ะ โอเคไหมคะ ชัดเจนที่สุดเลยค่ะวันนี้ ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ ถ้ารู้สึกชัดเจนดีแบ่งปันออกไปค่ะ จิ๊บเชื่อค่ะ ณ วันนี้มีหลายคนวิตกกังวล อาจจะนอนร้องไห้ อาจจะนอนเครียด อาจจะนอนทุกข์กันอยู่ค่ะ เขาไม่เจอทางออกทางรอดให้กับชีวิต จิ๊บหวังว่าทุกคำที่จิ๊บพูดในคลิปนี้ค่ะ มันจะไปสร้างโอกาส สร้างรอยยิ้ม และสร้างชีวิตที่ดีคืนกับเขาค่ะนี่สนุกมากจริงๆทุกคน มันไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเลยค่ะ คุณคุ้มตั้งแต่วันที่คุณสมัครเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่เหลือคือกำไรตลอดชีวิตค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์พรุ่งนี้จะจะมาบอกให้ฟังใหม่ค่ะ ว่าเงิน สามพัน เนี่ย มันทำให้ชีวิตกูมีความสุขมากขนาดไหนค่ะ เราพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ถ้าใครสนใจอยากสมัครอยากเป็นสมาชิกโปรเจกต์นี้ อยากให้การแชร์แบ่งปันเป็นรายได้เข้าสู่คุณ เริ่มเปลี่ยนชีวิตตั้งแต่ตอนนี้นะคะ จิ๊บก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บริษัท Trinity Herbal และ Team New Rich ค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปแล้วนะ